สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนเนาะตอนนี้ ย่างเลาะเบิ่ง ซื้อของกิน เฮ้ยเอามาของหวานบ่เอาว่ะ
เอา เอาบ่ เอา โต๊ะ สี่สิบ อ๋อ
ผมสิขายจังได
ขีดหนึ่งสหบัตรตัวนี้นี่เด้นี่
สามพันเนี่ย
เออเอาตัวนี้ก็ได้ เออใส่เพียมากคมเนี่ย
อืม
บ่มีบีว่ะ มีแต่เพีย ย้านบ่ขม
ก็สิเอาตัวนี้ถุงหนึ่ง
บ่หมูอันนี้ สิเอาซะบ่ สองอย่างเลยเดะนี่บ่พอว่ะ
สี่สาม วายุ เขาจะให้กินนำ
ไป
วายุเท
เออกินนำกันเบิดนั่นแหละ
พออยู่บ่
อ๋อบ่เอาอยู่ก็ได้เออ นี่สิเอาตัวนี้นำบ่ ตัวนี้เท่าไหร่นี่ ซาวคือกัน
เอาเนาะเอาถุงหนึ่ง
บ่
หรือหรือจะเอาตัวอื่นบ่เอาดีๆอย่าเผา
แล้วแต่ เอาก็เอาซะ
ว่ามันคือกัน เนาะ อืมซื้อเครื่อง ซื้อของกินกันครับ
น่าจะเป็นเป็นลาบเนาะ คนเอา
บ่เอาดอกลาบดิบ เห็นในคลิปก็บ่ไหว
เราเอาคือกันของเรา
เนาะ ได้สองสามชนิดนะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ม่วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายหลายดอก ถ่ายหลายก็ต้องมีเวลาว่างหลายในการตัดต่อ คาเวียกแล้วก็ถ่ายแต่ละคลิปมันก็จะ สั้นๆสั้นๆมื้อนี้เป็นวันพักนะแต่ว่า เวลาบ่หลายอีกอย่างมื้ออื่นคาเวียก มันถ่ายหลายก็ต้อง
สลี
ต้องได้ ตัดต่อ มันได้ใช้เวลาว่างอันนี้นะเพื่อสิได้ตัดต่อ แต่คลิปบ่ม่วนแต่ละแต่ละเทื่อก็ บ่ค่อยได้ บ่ค่อยยาวนะ คันสั้นก็โอเค
จังหวะ
จบเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
เราก็